ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับอ่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาในไลน์ของนาคเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ เพราะว่าอ่าวันนั้นนะคะนาคก็ แนบนะคะคือ อ่าทำคลิปไปก็น่าจะเป็นคลิปพระเครื่องนะคะเนาะ แต่อันเนี้ยนาคจะมาทำคลิปแยกนะคะเนาะเพราะว่างวดนี้นาคจะไม่ได้ลงนะคะเพื่อนพี่งวดนี้นาคไม่ลงนะคะ แล้วก็งวดสิ้นปีนี้นาคก็ไม่ลงนะคะนาคจะไปลงงวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราปีหกหกเลยนะคะเนาะเพราะว่ามันไม่ทันนะคะ เพราะว่างานที่ร้านของนาคมันเยอะนะคะ แล้วสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาในไลน์เยอะแยะมากมายถามนะคะ ชุดดับนะคะ ดับเดี่ยวดับคู่นะคะ แล้วก็ชุดเด่น ชุดเด่นเหมือนอย่างนี้นะคะเพื่อนพี่ชุดเด่นเหมือนอย่างนี้เหมือนงวดที่แล้วนะคะ ที่ที่นาคลงให้นะคะ ก็คือถามว่ามีไหม คือจริงๆ อันเนี้ยนาคไม่ได้ทำ คือนาคข้าวไว้เฉยๆนะคะเพื่อนพี่นาคข้าวไว้เฉยๆนะคะ แต่คือมันไม่ได้ดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันไม่ได้ดูไงว่ามันจะโน้มน้าวไปทางชุดไหนนะคะเนาะนาคก็ไม่ได้กล้าบอกหรอกนะคะเนาะใช่เพราะว่ามันไม่ได้มีเวลาเลยนะคะเพื่อนพี่เพราะว่างานที่ร้านก็เยอะนะคะ แล้วนาคก็ทำงานอีกหลายที่นะคะเนาะ แล้วก็เลยไม่ทันนะคะ ก็คือสรุปแล้วก็คืองวดวันที่ อ่าสิบหกธันวานี้ก็คือไม่ได้ลงนะคะ แล้วก็งวดวันที่ สามสิบธันวาก็คือไม่ได้ลงนะคะ จะไปเจอกันอีกทีนึงก็คือปีหน้านะคะ เพื่อนๆดีๆปีหน้า งวดแรกของปีหน้านะคะ ก็คือวันที่สิบเจ็ดมกราปีหกสิบหกนะคะเนาะ มกราปีหกสิบหกนะคะ เพื่อนๆพี่ น่าจะไปลง ปีหน้าเลยนะคะเนาะ แล้วก็พี่ที่ถามมานะคะว่ามีนะคะมี มีอะไรนะมีชุด อ่าดับคู่นะคะ คือให้ ให้ให้ ให้เช่าไหมหรือให้อะไรเนี่ย คือนาคยังอ่านไม่ถนัดนะคะ คือนาคอ่านรวดเดียวเลย คือเข้าข้าวมองแบบผ่านผ่านเลยนะคะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอ่านาคเดี๋ยวของจะมาลงนะคะนาคก็เลยอัดคลิปก่อนนะคะ ก็คือไม่ทันนะคะ เพื่อนพี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ทำลงนะคะเนาะแต่เดี๋ยว เพื่อนเพื่อนพี่ก็ลองคือนาคลงไว้แล้วนะคะเนาะคือวันนั้นนะคะ งวดงวดที่นาคทำเนี่ยงวดเนี้ยงวดวันที่สิบหกเนี่ยคือนาคทำให้แล้วนะคะ นาคทำลงแล้วนะ ก็คือชุดวัดใจนะคะ นาคบอกว่า หลักๆเลยนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ชุดวัดใจนะคะ เพื่อนๆพี่คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่แค่นี้แค่นี้ ตัวเลขไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตัวเลขไม่ต้องไปสรรหาอะไร ไม่ต้องไปหาว่า หลักสิบหลักหน่วยมันจะอยู่ตรงไหน คืออันนั้นตัดออกจากอ่า แนวคิดเลยนะคะแนวคิดของนาคคือง่ายๆพอเราทำชุดวัดใจเสร็จนะคะเราตั้งขึ้นมานะคะ หนึ่งหลักนะคะจะมีอยู่แค่สี่ชุดแต่ถามว่าหนึ่งหลักมีสี่ชุดนะคะสำหรับพี่ที่ถามมาในไลน์นะคะเนาะ อันนี้นะคะอันนี้คือเป็นสงวนลิขสิทธิ์นะคะก็คือนาคไม่ลงให้ดูนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่าไม่ลงแล้วนะคะก็คือ วิธีทำก็คือไม่ได้บอกนะคะว่ามันทำแบบไหนยังไงคืออันนั้นเป็น อ่าขอเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็ชุดดับคู่นะคะนาคก็ขอเก็บไว้ก่อนนะคะคือไม่ได้บอกนะคะว่ามันทำแบบไหนนะคะแต่ดับเดียวนะคะดับเดียวเนี่ยคือนาคเคยลงสูตรไว้หลายๆสูตรนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ก็ลองเอามาใช้ดูนะคะ แล้วอันนี้นะคะนาคก็ทำลงแล้วทั้ง ทั้งวัดใจล่างทั้งวัดใจบนนะคะเพื่อนๆพี่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูได้เลยนะคะเนาะ อ่านาคคิดว่านะคะอันนี้คือคิดว่านะตัวเลขนะคะตัวเลขนะคะเพื่อนๆพี่ถ้าเรา เป็นคนที่ชอบตัวเลขจริงๆน่าคิดว่ามันก็ไม่ยากหรอก ไม่ยากนะคะเพื่อนพี่ไม่ยาก ไม่มีอะไรยากนะคะ อย่างงวดที่แล้วนาคก็ทำแบบกระขุกกระขะนะคะเพื่อนพี่เพราะว่ามันง่วงนอนนะคะอันนี้พูดแบบตรงๆเลยคือมันง่วงงวดที่แล้วอ่ะ งานนาคนาคเข้าไปทำงานอีกที่หนึ่งนะคะแล้วนาคอ่า เพิ่งเพิ่งไลฟ์ตรงนั้นเสร็จนะคะนาคก็ออกมาแล้วก็มาทำตัวเลข และทีเนี้ยคือมันดึกนะคะแล้วมันก็ง่วงพอง่วงเสร็จแล้วคือนาคก็ทำนี้แหละแต่นาคก็มาเวียนให้ตอนเช้าอยู่นะคะแต่มันก็เป็นความบังเอิญ หรือจะเป็นความดวงหรือจะเป็นความโชคดีของนาคอันนั้นคือไม่รู้นะคะเพื่อนพี่แต่มันออกมาแล้วนะคะก็คือศูนย์แปดนะคะรวยล้านนะคะเพื่อนพี่เนาะแต่งวดนี้นะคะนาคไม่ได้ตัดให้นะคะก็จะตัดให้แบบคร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่นะคะที่ชอบก็คือจัดไปเลยนะคะเพื่อนพี่เนาะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนาคต้องรีบนะคะเดี๋ยวของจะมาลงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้อันนี้เป็นล่างนะ แล้วก็อันนี้เป็นบนนะคะที่นาคเคยทำลงไปนะคะเนาะ ไปเจอกันเจอกันอีกทีก็ปีหน้านะคะเพื่อนพี่เนาะเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือปีหน้านะคะปีหน้าปีหกสิบหกนะคะ เดี๋ยวนะคะ หน้าเขียนไว้ก่อน งวดแรกนะคะเพื่อนเพื่อนในพี่ นี่ค่ะ เจอกันปีหกสิบหกงวดแรกนะคะก็คือ วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดอ่า น่าจะเป็นมกราสิสิบเจ็ดมกรานะคะงวดแรกของปีนะคะอ่าอันนี้ก็คือประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆพี่ๆอันนี้นาคทำไว้ให้ดูตั้งแต่ตอนนั้นคือนาคบอกไว้เลยนะคะ หลักๆการทำตัวเลขไม่ต้องไปหาหลักสิบไม่ต้องไปหาหลักหน่วย ไม่ต้อง อ่าใช้สมองแบบให้มันเยอะแยะนะคะ <laughs> เพื่อนพี่การทำตัวเลขของหน้านะคะคือไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้สมองให้มันเยอะหมายถึงว่า คือไม่ต้องหาสูตรนั้นมาสูตรนี้ แล้วก็หลัก การทำปักหลักนะคะนาคบอกไว้เลยถ้าหลักสิบหลุดหลักหน่วยอยู่ตัวเลขแปรทันทีแต่ถ้าทำเหมือนที่นาคทำเนี่ยคือเราเราตั้งอย่างเงี้ยขึ้นมาเสร็จนะคะแล้วเราก็ ทำตีกรอบออกมาแต่ถามว่าตีกรอบแบบไหนคืออันนี้นาคสงวนไว้ก่อนนะคะเพื่อนพี่คืออันนั้นสงวนเป็น เป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนะคะเนาะแล้วก็ดับคู่เนี่ยนาคก็สงวนลิขสิทธิ์ส่วนตัวไว้ก่อน นะคะ ทำออกมานะคะคือมันก็จะมีตัวเลขนะคะตีกรอบออกมาตัวเลขนะคะมันจะมีแค่สี่สี่ชุดนะคะเผื่อก็คือหนึ่งชุดเหมือนเหมือนเหมือนตัวนี้นะคะเนี่ยผู้คนในพี่ดูเหมือนเหมือนอันนี้นะคะที่นาคทำนะคะ เผื่อก็แค่สองชุดแค่นั้นเผื่อก็แค่สองชุดแค่นั้นนะคะ ตัวเลขน้อยนะคะที่มันจะออกรอบนอกนะคะ น้อยที่มันจะออกรอบนอกเพราะฉะนั้นก็คือมันก็ไม่ได้ยากนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ ชอบในตัวเลขนะคะก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีแต่งวดนี้คือนาคก็ทำไม่ทันนะคะเพื่อนๆพี่เนาะแต่ถามว่าในใจมันมีหรือยังในใจมันก็มีแล้วล่ะค่ะตัวเลข <laughs> มีไม่ใช่มาจากสูตรนะคะ <laughs> มีไม่ใช่มาจากสูตรนะคะเพื่อนพี่ไม่ใช่มาจากสูตรเลยมันมาจากความ มันมาจากความฝันนะคะเนาะมาจากความฝันมาจากการที่ เอ่อฝันของนาคนี่แหละเนาะ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองดูนะคะอันนี้ล่างอันนี้บนใครชอบแบบไหนก็คือจัดไปก่อนนะคะเจอกันปีหน้านะคะเพื่อนพี่ปีหกสิบหกนะคะ แล้วก็หลังจากคลิปนี้นะคะนาคก็จะลงเป็นพระเครื่องนะคะวันละคลิปสองคลิปวันละคลิปสองคลิปแล้วก็คลิปนู่นนี่นั่นนาคก็จะเอามาลงไว้ในช่องนะคะเนาะ ก็ทำไปก่อนนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่า เดี๋ยวนาคก็เตรียมของค้าขายนาคก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าอาชีพหลักของนาคคือค้าขายอยู่ที่ร้านนะคะเพื่อนพี่ถามว่า ทำตัวเลขอ่ะคือได้อะไร คือมันได้ความชอบนะคะคือความชอบของนาคคือตัวเลขนะคะเพื่อนพี่คือนาคอะชอบตัวเลขที่ชอบตัวเลขก็คือมันคือนาคเป็นคนที่คิดเลขไม่เก่ง คือสมองมันนี่ไปทางตัวเลขนะคะแต่ถ้ามันดูตัวเลขมากๆก็คือสมองมันแล่นนะคะเพื่อนพี่มันคิด คือไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะเวลาคิดตังค์ให้ลูกค้า น้อยที่จะใช้เครื่องคิดเลขนะคะคือมัน มันอัตโนมัติของมันนะคะเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือเกิดจากความชอบนะคะเนาะก็เดี๋ยวปีหน้านะคะเจอกันนะคะเพื่อนพี่ส่วนปีนี้นะคะก็งวดวันที่สิบหกแล้วก็งวดวันที่สามสิบก็นาคก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะเนาะส่วนดับคู่นะคะก็นาคสงวนไว้นะคะก็คือไม่ได้ไม่ได้ออกไปแล้วก็ไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ทำให้เช่าบูชานะคะการ ชุดดับคู่เนี่ย คือทำแล้วมันต้อง มันต้องทำส่งทั้งปีนะคะอย่างอ่ะ สิบสองเดือนนะคะ มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนระบบตัวเลขไปเรื่อยๆนะคะการทำตัวเลขดับคู่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ มัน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 ไม่ได้นะคะเพื่อนพี่เนาะมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะเนาะนาคก็ ก็แจ้งข่าวนะคะเพื่อนพี่เนาะก็ถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะเนาะ ใครชอบหลักๆเพื่อนๆพี่ก็เอาดับเดี่ยวก็ได้เอาดับเดี่ยวเข้ามาดับดับเดี่ยวเข้ามาดับให้ได้มากที่สุดนะคะการดูชุดพวกเนี้ยการดูชุดวัดใจนะคะเอาดับเดี่ยวเข้ามาดับ ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้แม่นที่สุดแค่นั้น แล้วตัวเลขมันจะเหลือน้อยพอเหลือน้อยสุดนะคะอันนี้คือวิธีทำของนาคนะพอมันเหลือน้อยสุดนะคะเราก็เอาตัวเลขนะคะอันนี้ส่วนตัวหน้านะเอาตัวเลขเข้ามาดูในเลขหลักนะคะเลขหลักที่หมายถึงว่าหนึ่งชุด มันจะมีแค่ไอหนึ่งหลักจะมีแค่สี่ชุดนะคะ กันก็คือสองชุดแค่นั้นตัวเลขไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะส่วนพี่ๆที่ถามมานะคะคือนาคตอบเป็นภาพรวมๆแล้วกันนะคะคือชุดนั้นนะคะไม่ได้ปล่อยให้ใครบูชานะคะเพื่อนๆพี่เนาะอันนี้นาคสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะคะเนาะ คือนั้นคือเป็นส่วนตัวเลยนะคะ ถ้าจะเรียกว่าชุดทำมาหากินของนาคก็คือว่าได้นะคะชุดที่สร้างคะแนนให้นาคก็คือว่าได้เหมือนกันนะคะเพื่อนพี่เนาะก็ไม่เป็นไรค่ะงวดนี้แล้วก็งวดหน้าเองนะคะก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะเนาะ ก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่าทุกอย่างคือเราก็ต้องเอางานหลักนะคะ แต่คือ ถ้านาคไปทำเหมือนงวดที่แล้วอีกอะ่ะเห็นไหมนาคก็ง่วงนอนนาคก็พูด คือมันก็จำคำพูดได้นะคะแต่ก็คือ ก็คือมันง่วงอะเนาะก็จะทำยังไงก็คืองานนะคะเพื่อนๆพี่แต่ก็คืองานนะคะนาคก็ทำไปแต่นาคคิดว่าก็ไม่น่าจะมีคนคนได้นะคะ ส่วนได้ก็คือน่าจะไม่นี่หรอกเพราะว่าเขาก็คงจะไม่เชื่อนะคะเพราะว่านาค นาคพูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พูดพูดกับความง่วงนะคะ <laughs> ทำกับความง่วงแต่มันก็เป็นฟุกนะคะเพื่อนพี่ มันก็ออกมาจริงๆนะศูนย์แปด มันก็เป็นความฟุกเป็นความโชคดีนะคะเนาะที่ที่ได้นะคะก็คือก็ว่ากันไปแล้วปี ปีหน้านะคะเพื่อนพี่เอาใหม่ปีนี้ก็นาคให้ประมาณนี้ก่อนนะคะเนาะ อย่าลืมนะคะเพื่อนพี่หาดับเดี่ยวเข้ามาดับให้มากที่สุดนะคะ ดับเดี่ยวเข้ามาได้ดับมากที่สุดนะคะ ดับเดี่ยวเข้ามาดับให้มากที่สุดนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่เนาะเพราะว่า อันนี้มันสิบสองนาทีกว่าแล้วนะคะเนาะ เจอกันปีหน้านะคะงวดวันที่สิบเจ็ดงวดแรกของปีนะคะ